ทำไมชีวิตคนเราถึงไม่เท่ากัน ทำไมบางคนเกิดมาท่ามกลางกองเงินกองทอง มีสุขภาพแข็งแรง จิตใจดีงาม มีแต่คนรักใคร่เมตตา แต่ในทางกลับกัน บางคนต้องเผชิญกับความยากลำบาก มีโรคภัยไข้เจ็บ หรืออุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังตามมาส่งผลถึงชีวิตอยู่ตลอดเวลา สิ่งนั้นแหละที่เราเรียกกันว่าวิบากกรรม วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่แก่นแท้ของคำสอนในพระพุทธศาสนา เพื่อไขปริศนาแห่งกลไกของกรรมและผลของกรรม หรือที่เรียกว่าวิบาก ตามที่ปรากฏในพระไตรปิฎก เรื่องราวที่แม้แต่พระบรมศาสดาเองก็ทรงตรัสรู้และทรงรับผลแห่งกรรมของพระองค์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม ในสมัยพุทธกาล ณ วัดเชตวัน สถานที่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับและแสดงธรรมแก่เหล่าพุทธบริษัทเสมอมา มีพระสูตรหนึ่งที่สะท้อนถึงกฎแห่งกรรมได้อย่างชัดเจน พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อันบุคคลกระทำแล้ว มีเจตนาเป็นตัวนำไป นั่นแหละคือตัวกรรม และผลแห่งกรรมนั้นย่อมตามสนองผู้กระทำเสมอ ไม่ว่าจะนานเพียงใด ลองย้อนดูเรื่องราวอันเป็นที่มาของคำสอนนี้ นั่นคือบุพกรรมหรือกรรมที่ทำไว้ในอดีตชาติของพระผู้มีพระภาคเจ้าเอง ที่ทรงเล่าไว้ในคัมภีร์อปทาน อันเป็นส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎก พระองค์ผู้ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ยังคงต้องเผชิญกับเศษกรรมที่เคยทำไว้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเกิดอาการประชวรปวดพระเศียรอย่างรุนแรงจนแทบทนไม่ไหว อาการนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นวิบากกรรมจากอดีตชาติ ที่พระองค์ทรงเล่าว่าในชาตินั้นทรงเกิดเป็นบุตรของชาวประมง ในหมู่บ้านชาวประมง วันหนึ่งชาวบ้านจับปลาได้จำนวนมาก เพื่อนำมาฆ่าเป็นอาหาร ทรงเห็นปลาที่ถูกฆ่าเหล่านั้นแล้ว ทรงเกิดความโสมนัสยินดีในการกระทำของผู้อื่น เพียงแค่จิตที่ยินดีในอกุศลกรรมหรือกรรมชั่วของผู้อื่นนั่นเอง ก็เป็นเหตุให้ต้องได้รับทุกข์จากการปวดพระเศียรในชาติสุดท้ายก่อนปรินิพพาน นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงถูกนางจินจมาณวิกากล่าวตู่ด้วยเรื่องอื้อฉาวต่อหน้ามหาชนในวัดเชตวัน ผู้คนต่างเข้าใจผิดและกล่าวโทษพระองค์อย่างรุนแรง พระองค์มิได้ทรงโต้ตอบ แต่ทรงตรัสถึงบุพกรรมของตนเองในอดีตชาติว่า ครั้งหนึ่งเคยเป็นนักเลงชื่อว่าปุนาลิ และได้กล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้าว่าเป็นสมณะทุศีล โดยวจีกรรมอันหยาบคายนั้นทำให้พระองค์ต้องเสวยผลกรรมในอบายภูมิเป็นเวลานาน และเศษกรรมที่เหลืออยู่ ก็ส่งผลให้ต้องถูกกล่าวตู่ในชาติที่เป็นพระพุทธเจ้า เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่ากฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมและละเอียดอ่อนเพียงใด ไม่มีใครหนีพ้นผลของการกระทำไปได้ แม้จะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ตาม การกระทำหรือกรรมไม่ว่าจะทางกาย วาจา หรือแม้แต่ใจที่ยินดีในบาป ก็ล้วนเป็นเหตุปัจจัยที่จะส่งผลกลับมาอย่างแน่นอน เราจะเห็นได้ว่าแม้แต่พระบรมศาสดาก็ยังต้องรับผลของเศษกรรมเก่าที่ทรงกระทำมาในอดีต ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันในหลักการที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอย่างไม่มีข้อยกเว้น นอกจากการกล่าวตู่และอาการปวดพระเศียรแล้ว ยังมีวิบากกรรมที่หนักหนา ซึ่งส่งผลถึงการดำเนินชีวิตของพระพุทธเจ้าโดยตรงด้วย นั่นคืออาการปวดหลังเรื้อรัง ซึ่งบางครั้งรุนแรงจนต้องหยุดแสดงธรรม และให้พระสารีบุตรแสดงต่อในบางคราว พระองค์ทรงตรัสเล่าถึงเหตุแห่งอาการปวดหลังนี้ว่า ในชาติปางก่อน ทรงเคยเกิดเป็นนักมวยปล้ำ พละกำลังมหาศาล และได้ต่อสู้กับนักมวยปล้ำอีกคนหนึ่ง ในการต่อสู้นั้น ทรงกระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ และได้ทุบหลังคู่ต่อสู้จนกระดูกหัก ได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยกรรมที่ใช้กำลังกายทำร้ายผู้อื่น ให้ได้รับทุกข์แสนสาหัสในครั้งนั้น ส่งผลให้ต้องเสวยทุกข์จากอาการปวดหลัง อันเป็นเศษกรรมในชาติสุดท้าย และที่สำคัญอย่างยิ่ง คือการที่พระโพธิสัตว์ต้องบำเพ็ญทุกขกิริยา ทรมานตนเองอย่างหนักหน่วง เป็นเวลาถึงหกปี ก่อนการตรัสรู้ ซึ่งการกระทำนี้ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ที่แท้จริง แต่เป็นผลมาจากวจีกรรมที่เคยทรงกระทำไว้ในอดีตชาติ ครั้งนั้นทรงเกิดเป็นมานพชื่อว่าโชติปาละ ในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้า เมื่อทราบว่าพระกัสสปะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ทรงกล่าวคำดูหมิ่นโดยความไม่ศรัทธาว่าการตรัสรู้ของสมณะโลนจักมีมาแต่ที่ไหน โพธิญาณนั้นท่านได้ยากยิ่ง โดยคำพูดที่ปรามาสพระพุทธเจ้าในครั้งนั้น ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยให้ต้องหลงทางแห่งการปฏิบัติ ต้องทรมานพระวรกายตนเอง โดยความเพียรที่ผิดทางเป็นเวลานานถึงหกปี ก่อนที่จะได้พบทางสายกลาง และตรัสรู้ในที่สุด ไม่เพียงแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้น แม้แต่พระอัครสาวกผู้มีฤทธิ์ก็ไม่พ้นวิบากกรรม เรามาดูตัวอย่างของพระมหาโมคคัลลานะเถระ อัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เป็นเลิศด้านมีฤทธิ์มาก แต่ในที่สุดก็ต้องปรินิพพานโดยการถูกโจรทุบจนร่างกายแหลกเหลว พระองค์ทรงเล่าถึงบุพกรรมของพระมหาโมคคัลลานะว่า ในอดีตชาติพระเถระเคยทำกรรมหนัก คือฆ่าบิดามารดาของตนเอง ซึ่งบิดามารดาของท่านเป็นผู้มีจิตใจดี แต่ในชาตินั้นท่านมีภรรยาที่ยุยงให้เกลียดชังบิดามารดา จึงวางแผนพาบิดามารดาที่ชราไปในป่าและแกล้งทำเสียงเหมือนโจร จากนั้นก็ลงมือทุบตีบิดามารดาจนเสียชีวิต โดยกรรมอันเป็นอนันตริยกรรม กรรมหนักที่ให้ผลในทันทีนี้ทำให้ท่านต้องเสวยทุกข์ในนรกเป็นเวลานาน และเศษกรรมที่เหลืออยู่ก็ส่งผลให้ในชาติสุดท้ายแม้มีฤทธิ์เหาะหนีได้ถึงสองครั้ง แต่เมื่อวิบากกรรมได้ช่องส่งผลทำให้ท่านต้องยอมรับผลกรรมนั้นจนปรินิพพาน เรื่องราวเหล่านี้จากพระไตรปิฎกมิได้มีไว้เพื่อทำให้เรากลัว แต่เพื่อย้ำเตือนให้ตระหนักถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของเจตนาในทุกการกระทำ และให้เราพิจารณาว่าหากผู้ที่สั่งสมบารมีมามากมายอย่างพระพุทธเจ้าและพระอัครสาวกยังต้องรับผลของเศษกรรม แล้วเราผู้เป็นปุถุชนเล่าจะประมาทในการสร้างกรรมดีได้อย่างไร วิบากกรรมที่เกิดขึ้นล้วนเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ก็ยังต้องชดใช้เศษกรรมเก่าที่ติดตามมาตั้งแต่อดีตชาติ ซึ่งเป็นการยืนยันหลักการสำคัญของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสว่ากรรมจำแนกสัตว์ให้ทรามและประณีต หลักการนี้ไม่ได้ปรากฏแค่ในเรื่องราวของพระบรมศาสดาและพระอัครสาวกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรื่องราวของบุคคลธรรมดาที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเพื่อให้เห็นภาพของวิบากกรรมที่ส่งผลในชีวิตปัจจุบันอย่างชัดเจน ขอยกตัวอย่างเรื่องราวของพระติสสะเถระ ซึ่งเป็นพระภิกษุในสมัยพุทธกาลที่ประสบกับความอับโชคอย่างน่าประหลาด แม้ท่านจะบวชและตั้งใจปฏิบัติธรรม แต่เมื่อท่านเดินทางไปยังสถานที่ใดก็มักจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เป็นมงคลตามมาเสมอ เช่น เมื่อท่านเดินทางไปที่บ้านของอุบาสกผู้หนึ่ง ปรากฏว่าเกิดไฟไหม้บ้านทันที เมื่อเดินทางไปที่อื่นก็มีเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทใหญ่โต หรือแม้แต่เดินทางไปถึงโรงฉัน ภาชนะในโรงฉันก็แตกหักเสียงดัง ทำให้คนทั่วไปไม่กล้าเข้าใกล้ท่าน และเรียกท่านว่าติสสะผู้อับโชค เมื่อพระภิกษุรูปอื่นกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงเหตุแห่งความอับโชคของพระติสสะ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเล่าถึงบุพกรรมของพระติสสะว่า ในอดีตชาติท่านเคยเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์โดยธรรม แต่มีความริษยาในพระมเหสีของพระอนุชา ซึ่งมีความงามมาก ด้วยความริษยาและจิตที่คิดไม่ดีนั้น กษัตริย์องค์นี้จึงได้ทำลายมงคลทั้งปวงของพระอนุชาและพระมเหสี ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ หรือแม้แต่พระราชวัง โดยการกระทำที่เต็มไปด้วยความริษยา และเจตนาทำลายความสุขของผู้อื่นในครั้งนั้น ทำให้ในชาติปัจจุบัน เศษกรรมจึงติดตามมา ส่งผลในรูปแบบของการประสบความอับโชคอย่างต่อเนื่อง อีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของวจีกรรม กรรมทางคำพูด ที่ทำแล้วแม้แต่ผู้ถามไม่ได้ตั้งใจจะถามก็ตาม ก็ยังส่งผลร้ายได้ นั่นคือเรื่องของพระมหากัสสปะเถระ ผู้เป็นเลิศด้านการถือธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด ท่านได้รับคำชมเชยจากพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ แต่ก็มีบางครั้งที่ท่านประสบปัญหาการถูกใส่ร้าย หรือถูกกล่าวหาด้วยถ้อยคำที่ไม่เป็นจริง พระพุทธเจ้าตรัสถึงบุพกรรมของพระมหากัสสปะว่า ในอดีตชาติ ท่านเคยเกิดเป็นพราหมณ์หนุ่ม ผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด แต่มีความทะนงตน ครั้งหนึ่งท่านได้ปรามาสพระสงฆ์ว่า พระพวกนี้ควรฉันแต่ข้าวปลายเกลือ ไม่ควรฉันข้าวสาลีอันประณีต วจีกรรมดูหมิ่นในครั้งนั้น แม้จะไม่ได้ตั้งใจให้พระสงฆ์ต้องอดอยาก แต่ด้วยแรงแห่งคำพูดที่บั่นทอนและดูหมิ่นผู้มีศีลธรรม ทำให้พระมหากัสสปะต้องประสบกับความยากลำบากในการแสวงหาปัจจัยสี่ คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค เป็นครั้งคราวในชาติปัจจุบัน ดังนั้น กฎแห่งกรรมจึงไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของเหตุและผลที่เราได้ปลูกฝังเอาไว้ด้วยตัวเองในอดีต หรือกรรมเก่า ซึ่งส่งผลมาถึงการรับรู้ การประสบกับอารมณ์ และความเป็นไปของชีวิตในปัจจุบัน จากการที่เราได้ติดตามเรื่องราววิบากกรรมของพระบรมศาสดา และพระอัครสาวก รวมถึงเรื่องราวของบุคคลอื่นๆในพุทธกาลมาอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นได้ว่าหลักแห่งกรรมนั้นเป็นกฎธรรมชาติที่เที่ยงตรง ไม่มีใครหลีกหนีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกรรมเก่าที่ตามมาให้ผล หรือกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้างขึ้นในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนให้เราตกอยู่ในความสิ้นหวัง หรือยอมจำนนต่อกรรมเก่า แต่ทรงชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของกรรมใหม่ที่เราสามารถเลือกสร้างได้ในปัจจุบัน ดังปรากฏในพระสูตรที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระอานนท์ว่า กรรมเก่าคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่เรามีอยู่เป็นเครื่องรับผลแห่งการกระทำในอดีต แต่กรรมใหม่คือการกระทำทางกาย วาจา และใจ ที่เรากระทำอยู่ในขณะนี้ต่างหาก ที่เป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์ ลองพิจารณาถึงความแตกต่างระหว่างบุพเพกตวาทกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ลัทธิบุพเพกตวาท คือความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นผลมาจากกรรมที่ทำไว้ในอดีตชาติทั้งหมด ทำให้ผู้คนขาดความเพียรพยายาม เพราะเชื่อว่าแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ซึ่งความเชื่อนี้เป็นทิฏฐิความเห็นผิดที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเน้นย้ำที่กฎอิทัปปัจจยตา คือกฎแห่งความสัมพันธ์ตามเหตุปัจจัย สิ่งใดเกิดขึ้นย่อมมีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ผลของกรรมเก่าเป็นเพียงวัตถุดิบหรือพื้นเพเดิมในชีวิต แต่กรรมใหม่ที่ดีที่เราตั้งใจทำด้วยความมีสติ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล หรือการเจริญภาวนา ย่อมเป็นเหมือนปุ๋ยและน้ำที่สามารถเข้าไปปรุงแต่งลดทอน หรือส่งเสริมผลของกรรมเก่านั้นได้ ยกตัวอย่างในโลนกะปัลลิสูตร ที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบผลของกรรมไว้ว่า บุคคลที่เหมือนเกลือเพียงกำมือเดียว หากนำไปละลายในน้ำเพียงแก้วเดียว น้ำนั้นจะเค็มจนดื่มไม่ได้ แต่หากนำเกลือกำมือเดียวกันนั้นไปละลายในแม่น้ำคงคา ความเค็มก็จะเจือจางลงจนแทบไม่รู้สึก กรรมเก่าที่เป็นอกุศลก็เปรียบเหมือนเกลือในแก้วน้ำ แต่ถ้าเราเป็นผู้มีคุณธรรม มีสติ มีเมตตา มีปัญญา เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคา อกุศลกรรมเก่าเหล่านั้นก็จะถูกเจือจางลง ทำให้วิบากที่ได้รับนั้นอ่อนกำลังลงตามไปด้วย กฎแห่งวิบากกรรมจึงไม่ใช่การลงโทษ แต่คือกระจกเงาที่สะท้อนการกระทำของเราเองทั้งหมด การที่เราเข้าใจเรื่องกรรมอย่างถูกต้อง จึงเป็นพลังสำคัญที่ทำให้เราสามารถเลือกที่จะสร้างกรรมดี กุศลกรรมในทุกขณะของชีวิต เพื่อเปลี่ยนทิศทางของวิบากกรรมในปัจจุบัน และการสร้างอนาคตที่เราปรารถนาได้อย่างแท้จริง เรื่องราวของวิบากกรรมที่เราได้บรรยายมาทั้งหมดนี้ ไม่ได้ต้องการให้เราไปนั่งกังวลกับสิ่งที่ทำผิดพลาดไปแล้วในอดีต แต่เพื่อย้ำเตือนสติในปัจจุบันว่า ทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกการกระทำของเราในวินาทีนี้ ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตที่จะงอกเงยขึ้นมาเป็นความสุข หรือความทุกข์ในภายภาคหน้า คุณเลือกได้ในวันนี้ว่าจะหยิบเมล็ดพันธุ์ชนิดใดมาปลูก สาธุ